Let's go ลุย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  เอ่อ ช้าจัง โอเคอ้าวต้องรอ ไปมากันเร็วๆสิยืนยืนเรียงเดี๋ยวอะตือตืออะตือตือ เราจะไปฆ่ามัน เราจะฆ่ามัน ด้วยปืนพก หนึ่ง วิ่งแล้วก็สไลด์ เต็บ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 สไลด์ เต็บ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 ตายซะ ตายอย่างน่าอนาถา อะเจจีอะเจจี ปุ่ม อะเจจะปุ่ม ปุ่ม ปุ่มฆ่าไม่ได้ เอออย่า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 เข้ามา โดนมึงพูดยิงตายไปซะเอือเอือ มาอะไรเอือ โอเคเปลี่ยนมา ใช้ปืนนี้แล้ววิ่งวิ่งวิ่งไปยิงไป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  เงี้ยว อะจิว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  บิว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 เอายิงไม่โดนเอายิงไม่โดนอะเจอเจอเจอ โดนมีดศึกโดนมีดจิ้ว จิ้ว ตายด้วยมีดการตายด้วยมีดคือการตายที่อนาถาที่สุด การตายที่น่าประโยชน์ที่สุดก็คือการโดนมีดฟันหลัง โดยที่เรารู้ตัวว่ามันอยู่ตรงนั้น แอะ
It's too close. Fight. Lost the lead.
อ่า เอามีดไปไล่ฟันมัน ย่อเออ กระสุนเพื่อน เดินไปไหนแล้วน่ะนายทำฉันงงนะ อาจจะปิ้วปิ้วไปแบบ อะจิ้ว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 ข้างหลัง แฟบ อ่าแล้วก็โดนสไนยิง ทะลุ ทะลุกำแพงมาดูโอ้โห โอ้ปะเนี่ยยิงทะลุกำแพงอ่ะ เออเออเออ ศึกสไนเจอกับสไนไม่เหรอ เฮ้ย ปิ้ว เต็มหัว เงียบปิ้ว เงียบปิ้ว ไม่ต่อย เงียบปิ้ว วางเกาะก็จะปิด ปิ้ว เต็มหัวไปดีอาจจะปิ้ว เต็มหัวไปอีกนัดหนึ่ง ปิ้ว อ่ามันอยู่ตรงนั้นอะ ลาม นั่นนั่นนั่นมันอยู่นั่นอะปิ้ว อะจะปิ้ว ยิงไม่โดน หลบหลังรถทำไม อะจิ้ว อย่าไปขวางงั้นก็โดนยิงตายอะสิ บอกอย่างหลังรถตรงนั้นมันไม่ดีนะ เฮ้ยเราจะโดนมันยิงตายเร็ว ตายอย่างน่าอนาถาด้วยปืนพกซะ จุบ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 งิว งิวโดนบินขึ้นไปบิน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 อันยิง เฮ้ยเฮ้ยอัพปิ้ว เงี้ยว เงี้ยว อ้าวหมดแล้ว งั้นก็ เออโดนมาเมื่อไหร่โดนยิงเมื่อนั้น ปิ้ว ศัตรูศัตศัตรู อ้าว เงี้ยว ปิ้ว ปิ้ว เอือ เรายิงมันไม่ได้เออ มันยิงเราตายก่อน ฉะนั้นเราจะวิ่งไปเอาปืนพกไปยิงมัน อะจิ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 อะจิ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  เอ็งฆ่าฉัน ปิ้วปิ้วปิ้ว ระเบิด อึ๊บวาง เมื่อเราวางได้เราก็จะ เฮ้ยมีคะแนนมันนำเราไปได้ยังไง มันสั่งหุ่นยนต์มาแล้วหุ่นยนต์ลอบสังหาร ระบบพิเศษ
Friendly hunter killer drone deployed.
อะจิ้วกระสุนน้อย ปิ้ว อ่ายิงไม่เข้าเลยโอ้ยโอ้ย หุ่นยนต์พังอย่างน่าอนาถาซะ อ่า หุ่นยนต์ หุ่นยนต์แกต้องพัง พังด้วยปืนพกเล็กอะไร ตายเลย อ่า อ่าไม่นะแพ้ อ่า